นั่นแหละ ดีมากดีมาก
รับชมเกม
ดีมาก
แข่งขันเป็นของ ควอเตอร์ 2
ชัวร์ๆบ้าง ขยับไหมขยับไหม
ทางด้าน KK Academy ยังนำ KK ไทรน้อยอยู่ 3-2ครับ
โอ้ยปริมี speed แล้วตอนนี้
ในคู่ต่อไปก็จะเป็นในรุ่น U8 เลยนะครับ
ไปได้ที่วาง หนึ่งได้
เล่นดิเล่นดิเล่นดิดีเล่นดิ
มันจะมีตัวท็อปตัวรองตัว เขาบอกไหม
ดีมากปริศ ดีมากตีดีมาก ดีมาก
อืม
ดีมากปริศดีมาก ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ตัวรองไหม
หาคู่หาคู่หาคู่
ทำไมไม่เลือกพี่
เกมขึ้นมา
ปาขึ้นมาปริศปาขึ้นมา
ด้าน KK Academy
ปาขึ้นมาก่อน ดีมากปริศ
มาตรงกลางให้ทางด้านอิมตียาซ
ดีมาก
ฟาวไปนะครับทางด้านไทรน้อย
เช็ดเลยลูกเช็ดเลย
ต้อนรับท่านผู้ชม
ดีมากตี นั่นแหละพลิกเข้าหาลูกจี้พลิกเข้าหาลูกจี้ได้เล่นเลยอ๋อนั่นแหละดีมากตีดีมากดีมากตีดีมากหาเพื่อนเล่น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  หาเพื่อนเล่นลูกหาเพื่อนเล่น ดีหาเพื่อนเล่นตี
บอลง่ายๆไปให้ฝั่งไทรน้อย
ดีมากตี
บอลยังอยู่ที่
ดีมากดีมาก ดีมากขยับ
ไปเทิร์น
ขยับนั่นแหละ นั่นแหละ ต้องไว้ก่อนต้องไว้ก่อน
พอดีเลย31 ธันวา
นี่
เขานับเป็นปีใช่ไหมล่ะเหมือนดันนี่
โยดึงมาหน่อย โยห่างไปห่างไปดึงมาหน่อย
ข้างในข้างในขึ้นมา มือเล่นไปไป
โอ้ โอ้
บอลมันเขินข้ามคานไปนิดเดียว เคลียร์บอลไม่ขาดของทางด้านฝั่งไทรน้อยนะครับบอลทาง KK
ครึ่งหลังครับ
หลังเขาลิศอยู่ข้างหลังเขา
เปิด
เฮ้ย
มาก
ล้มที่โอ
ดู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 
ทุ่มของ
นะครับมาติดตามใน quarter ที่2 quarter สุดท้ายนะครับ ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ครับแบงค์ตอนนี้สกอร์2 ประตูต่อ 1
จังหวะทุ่มฟาวล์นะ
ครับ2 ประตูต่อ 2นะครับตอนนี้โอเคกรรมการแจ้งมาแล้ว
ไม่ออก
เดี๋ยว คู่ต่อไปนะครับจบคู่นี้ก็จะเป็นการแข่งขันในรุ่นอายุ8 ปีนะครับแข่งขันในรุ่นอายุ8 ปีนะครับแล้วคู่สุดท้ายจะเป็นแข่งขันในรุ่นของ VIP นะครับ เดี๋ยวจบคู่นี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันใน รุ่นอายุ8 ปีนะครับ ตอนนี้คู่นี้ยังสกอร์อยู่2 ประตูต่อ 2นะครับ ระหว่าง KK Academy ฟุตบอลคลับเจอกับ KK ไทรน้อยนะครับ
ใช่ใช่วิวนี้สวย แต่ว่าก็คือแดดตอนเย็นแล้วนะ
โอ้โหเล่นกัน
จานเซฟด้วยดิจาน
โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วว่าไงครับสุดหล่อ นะครับตอนนี้ KK ไซน้อย
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ยาวจ่ายด้านซ้าย
ถึง
ของฟาริส
นะครับตอนนี้ไซน้อยได้บอลมา
แล้วก็ยิงโอ้โหไกลตรงนี้ บอลมันหลุดกรอบไปนิดนึง ไม่ใช่ว่าจ่ายบอล สั้น
ครับพี่ยัง
ตีน้อยเรียกบอลหน่อยตีน้อยเรียกบอลหน่อยลูก ตีน้อยเรียกบอลหน่อย
ครับพี่
ปริศขอหน่อย
เอาละครับตอนนี้มาดูการแข่งขันต่อนะครับ โอ้โหผมมีลูกน้องอยู่ข้างๆเนี่ยหนูน้องของเรา น่ารักน่ารักน้องซามี่ นี่ นะครับตอนนี้มาดูเกมการแข่งขันกันต่อนะครับ ใน quarter สุดท้ายแล้วสกอร์ยังคง2-2นะครับ ระหว่าง KK ไซน้อยกับ KK
โอเค
Academy ฟุตบอลคลับนะครับ
มุมมุมมุม มุมมุมเตะ inside เข้ามาเลย
เดี๋ยวในคู่ต่อไปนะจะเป็นการแข่งขันในรุ่นอายุ8 ปีนะครับรุ่นอายุ8
ปริศมาต่อดิปริศ
ปีแล้วปิดท้ายด้วย
บริฟังในประตูดิ
ฟุตบอล VIP นะครับ ก็จะเป็นการจบการแข่งขันแบบสวยงาม โอ้โห KK Academy FC ได้โอกาสยิงแต่หลุดข้ามคานไปครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมจาก KK
พี่ ขอสัก5 ที
ไซน้อยนะครับที่เดินทางมาจากนนทบุรีนะครับ เดินทางมาร่วมการแข่งขันกับทาง
เดี๋ยวพอจบ quarter 2ขอ5 ที
KK Academy FC นะครับ
ต่อไปเลยไหม
นะครับมาดูเกมการแข่งขันต่อระหว่ ซ้ายครับ โอ้ ผู้ปกครองท่านไหนนะครับอยากจะกินน้ำชาปั่นชามะนาวหรือว่าอะไรก็เรามีร้านคาเฟ่บริการตรงนี้ก็มีขายไส้กรอกนะครับ ครับใช่มีคาเฟ่ด้วย
ดีมาก
ขยับ
ดีมาก
เอาละครับตอนนี
เดินหาดิมันนั่นแหละเดินหามุมตัดอย่าเฝ้ามุมตัดอย่าเฝ้า
้ บอลยังอยู่ในกลางสนามระหว่างโอ้มาแล้วเคเคสน้อยไหลออกมา
อย่าพวดอย่าพวด
โอ้
โอ้ย
เล่นเล่น
บอล
โอ้
เล่น
บอลบอล
แฮนด์บอลครับลูกนี้เหมือนเมื่อวานกิริตเลยครับ
เกมรับก่อนเลย
กรรมการมองว่าแฮนด์บอลนะเมื่อวานโอ้โห เมื่อวาน
ต้นพร้อม ไปไหนแล้ว
ปเลสตัวในโกหน้าโกหน้าโก
เป็นลูกฟรีคิกของทีม KK ไซน้อย
มุมตัดมุมตัดกำแพงก่อนกำแพงก่อน
นะครับทีนี้ KK ไซน้อยมารุ้นประตูขึ้นนำนะครับเป็นฟรีคิกระยะ10 กว่าหลาได้
ปเลสอยู่หลังเขาอยู่ข้างหลังเขา
เอาละครับตอนนี้กรรมการบอกว่า รอฟังสัญญาณจากกรรมการครับน้องๆตอนนี้กรรมการแบงค์บอกว่า
ขยับเข้าไปในโก ขยับเข้าไปใน เลสขยับเข้าไปในโก
โอเคมาดูครับมาดูครับนี่ลูกฟรีคิกของ
ในโก
โอ้โห ผู้รักษาประตู ต้องไปกินนมเพิ่มเชื่อพี่ครับต้องไปกินนมเพิ่ม
เอาใหม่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 
โอ้โห
ทำให้จังหวะนี้
ขึ้นนำ3-2ครับโอ้โหยิงฟรีคิก เดี๋ยว KKFC จะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นบอลโหลไหมครับตอนนี้
3-3ครับ เท่าไหร่ครับ3-3นะ 3-3
เอาละครับวันนี้ KKFC เป็นฝ่ายตามหลังมาแล้วนี้2-3โอ้โหจ่ายที่เพื่อนบอกว่า
สมาธิเอ็ม
ไม่เป็นไรยกมือต้องขอโทษกันนะครับเรื่องจ่ายบอลจ่ายอะไร เอาละครับตอนนี้ เปลี่ยนเป็นให้น้องนโมทุ่มครับ มาบอลครับมาบอลตอนนี้ เอาโอ้โหสกัดออกไม่ได้เอาละครับตอนนี้โอ้โห โอ้โห เป็นลูกทุ่มของ KK ไซน้อยครับ เอาละครับเดี๋ยวให้ รุ่นอายุ8 ปีนะครับทั้ง KK ไซน้อยแล้วก็ KK Academy FC ได้เตรียมตัวเลยนะครับ จะเป็นการแข่งขัน โอ้โห เอาครับ
เป็นจังหวะเข้าบอลจากทางด้านหลังนะครับ
เป็นลูกฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษเป็นมุมเดียวที่ KK ไซน้อยยิงประตูขึ้นนำไปก่อน1-0โอ้โหเบอร์6ของเราคนนี้เท้าช่างทอง เอาละครับเป็นลูกฟรีคิก ผู้รักษาประตูต้องส่องกำแพงดีนะครับไม่งั้นครับ
เลส ดูมัน
เอาละครับเป็นลูกฟรีคิกทางฝั่งซ้ายจะยิงโดยเบอร์6ของ KK ไซน้อย มาดูครับว่าลูกนี้จะขึ้นนำประตู4-2นะครับ ฟังเสียงกรรมการครับตอนนี้รอสัญญาณจากกรรมการ เอาครับลุ้นประตูที่4ครับวันนี้ลูกนี้ โอ้โห ไม่โค้งครับไม่โค้ง โอ้โห วันนี้ KK Academy FC ยังมีโอกาสที่จะทำประตูตีเสมอ
ไม่ฟาวเลยนะ
เมื่อคู่ก่อนหน้านั้นทีมพี่ก็ยิงไปแล้วให้ทีมแบบเสมอ3-3มาดูทีมว่าทีมน้องจะยิงคืนได้ไหมครับ แค่ลูกโอ้โห ลูกสามประตูนี่เสียว
ปอลี่จะเจ็บแบบนั้นไม่เอา
นะครับตอนนี้ KK ไซน้อย ต้องการประตูที่4เพื่อการันตีชัยชนะ
ตีหยับขึ้นมาตีน้อยหยับขึ้นมาลูก
ปล่อยเลยปล่อยลงพื้นเลย
วันนี้จะเตะคืนโกรู้ป่ะ
เอาละครับตอนนี้น้องๆก็เล่นกันในแดดเล่นในร่มนะครับโหเล่นกันตอนนั้นกระจุกกระจิก โอ้มาแล้ว KK น้องเบอร์6 เบอร์6 KK ไซน้อยจ่ายมาโอ้ยอุ้ย
กดยิงจังหวะ
โอ้โห
โอ้ยเซฟดี
นี้
บอกลูกนี้ไม่ได้กินผมหรอกไอ้ลูกฟรีคิกกี้ผมตัวเตี้ยไปหน่อย มันเลยเข้า ครับตอนนี้มาดูลูกเตะมุมของ KK ไซน้อย เอาละครับตอนนี้ลุ้นประตูขึ้นนำ4-2เปิดยังสกัดออกไม่ได้ เป็นลูกทุ่ม ของ KK ไซน้อยเวลาก็เหลือน้อยลงแล้วนะครับตอนนี้สำหรับ KKFC เอาละครับเปิดมาแล้วมาแล้วโอ้โห KKFC ตั้งบอลมาเปิดมาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับโอ้คนเดียวบอกเพื่อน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 ไหนเพื่อนไม่มีเพื่อนเติมเพื่อน
ไปเลย
เพื่อนไหนครับ
เยี่ยม
เพื่อนเพื่อนหาย
ตอนนี้ ลูกเซตอย่าคืนบอลคืนอย่าคืนบอลอย่าคืนบอลกลับโกได้ยินป่ะ
เป็นลูกทุ่มของ KKFC ครับ ตอนนี้ KKFC ต้องเล่นนะครับเพื่อต้องการประตูตีเสมอครับ
ข้างในหน่อยข้างในไม่มีแล้วไอ้ต้นเล่นตำแหน่งไหนต้น
วิ่งวิ่ง
เอาไว้
นะครับ
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
KK ไซน้อยได้บอลอยู่โอ้เล่นกันในร่มเริ่มร่มรื่นกันเลยวันนี้ ไม่ออกแดดแล้ว
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ไปเลยไปเลย
คนเดียว
อ่า
ไอ้ยา
ฟังกรรมการครับฟังกรรมการกรรมการตัดสินถือเป็นที่สุดนะครับ
ตัด
ได้ยินป่ะ
ในตู้ในตู้
เอาใหม่ลูก
คนในตู้เลย
อิมตรงวงกลมนั้นอ่ะอิม
จังหวะฟรีคิกของทางด้าน KK Academy
เปิด อุ้ยตอกส้น อันนี้ KK ไซน้อยต้องการประตูที่4 เพื่อความอุ่นใจนะครับ
ให้
เตะออกมาโอ้โห
วิ่งวิ่งบังบอล
ยังไม่ผ่าน
ปล่อยปล่อย
ก่อน บังบอล
โอ้โหเร็ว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 โอ้โห
บัง
ยังทันนะ
เป็นล้วงมาได้นะเพื่อน
โอ้โหยังทัน โอ้โหเพื่อนว่างฝั่งซ้ายไม่เห็นเพื่อนครับลูกนี้
88เคเลี้ยงบอลมาได้จ่ายมาให้ผู้หมายเลข 6
เพื่อนว่างอยู่ฝั่งซ้ายใจร้อนไปนิดหน่อยครับลูกนี้ KK ไซน้อย
ผ่านไปนะ
โอ้โหบีบสูงมาก pressing สูงโอ้เอาแล้วครับจ่ายมาครับอันนี้โอ้ย
เยี่ยม
ก้ม เบอร์3เอาละครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับโดยผู้รักษาประตูของ KK Academy Football Club
มุมตัดมุมตัดมุมตัดเข้าไปดิ เยี่ยบอล
เปิดไปมาตรงกลางกับทาง KKFC
เอา
จ่ายคือผู้รักษาประตูแล้วเปิด ติดเจ้าตัวเล็ก
ห้าช้องไอ้ห้าช้องกันห้าช้อง
ได้บอลจาก KKFC ฝั่งซ้ายโอ้โหตัดบอลได้โดย
ไล่ไล่
KK ไซน้อย โอ้ย จับบอลลั่นไปก่อนแรก ไม่งั้นนี่จบสกอร์ลูกที่4แน่นอน สกอร์ยังคง3-3 KKFC ยังมีความหวังนะครับ สกัดได้ครับ
จานเดี๋ยว
อันนี้ KKFC ต้องการประตูที่เสมอ
กินน้ำ
เล่นครับกรรมการบอกแล้วน้องออโต้
นีโอเดี๋ยวก่อน นีโอไม่ไหวแล้ว
KKFC ได้ลูกทุ่มนะครับ ทุ่มใจเพื่อน
เกมมัน
คืนงัด
เปลี่ยนตัวผู้เล่นตอนนี้สักครู่ตอนนี้ KKFC เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ รอฟังสัญญาณโอเคทุ่มนะครับ
ของทางด้านฝั่ง KK
โอ้ยทุ่มไม่ไกลบังบอลสวนไปแล้วเบอร์25เอาละเบอร์ 6โอ้โห
ที่เสียบอลไปแล้วก็ยิงตรงนี้ บอลมันเหิน
คนนี้โอกาสน่าจะที่สุดในทีมของ KK ไซน้อยครับเบอร์6
ข้างบนข้างบน ดีมาก นั่นแหละไป
วิ่งเลย
แฮมเร็ว
นะครับ อยู่ในช่วงท้ายเกมนะครับของ quarter ที่2นะครับ สกอร์ยังเป็น KK ไซน้อยนำอยู่3-2นะครับ
นานไหนเป็นโกได้เปล่า เดี๋ยวฟอริเป็นโกให้ป่ะนี่เป็นโกป่ะ เขามี quarter เหรอโค้ช ไอเต้เขาขอ quarter 5 นาทีคืออะไร นึกว่าขอพัก อ๋อ
เฮ้ย
การเท้าสูง
เตียวเตียว
เร็วเร็ว
ช้าช้าช้า
อิม
ฟรีคิกตรงกลางสนามของ KKFC ครับ โอ้โหเซนเตอร์แบ็กของ KKFC เป็นผู้หญิง2คนเลยครับน้องๆผู้หญิง2คน
ไปยืนนั่นน่ะข้างหน้าที่วงกลมเห็นไหม รอบอลแถวสองอ่ะ
จังหวะฟรีคิกของ
ไป บอลแถวสองอ่ะ
เคอะคาเดมี่
ใกล้ๆมาตีเอาใกล้ๆหมดอ่ะ
ไปลุ้น
เปิดโอ้โห
ด้านหน้า
เห็นไหมตรงไหนไปยืนตรงนั้นอ่ะอ๋อ
สกัดได้ เตะออกมาก่อนครับตอนนี้ KKFC บี้หนักนะครับ โตกลับโดย KK ไซน้อย
เป็นจังหวะสวนกลับของไซน้อย
จ่ายมา
บอลขึ้นเกมทางด้านริมเส้นฝั่งซ้าย
ผู้หญิงก็
แต่
พร้อมเลย
เตะเรื่อง
จ่าย
เอาบอลได้ก่อนที่ก่อหาจี้เลย
มากเว้ย
KKFC ได้บอลครับ
นั่นแหละหนึ่งหนึ่ง
ฝั่ง KK Academy
ต้องการประตูเสมอมาสกัดได้
แข่งไว้ก่อนแข่งไว้ก่อน เล่นเลยเล่นเลยเร็ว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 
ยังใช่
เล่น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 หนึ่งหนึ่งเฮ้ย
ด้านหน้านี้
เติ้ลได้นะ เฮ้ย
มั่วมั่วมั่วก็กดดันมั่ว ไอ้เต้นมันไม่ล้มอ่ะ เต้นมันล้มก็ไอ้นี่
เล่นเร็ว
KK Academy
ไอ้เต้นมันล้มก็แต่ละก็ไม่ล้มอ่ะ
เล่น
ที่
ดีมากตี
จังหวะแรก
เออเอาละเอาละ
ตัว
ลุกลุก
นี้มันโคตรแอคเลยอ่ะ จริงๆไม่โดนนะเนี่ย
ทางด้าน
นะครับเดี๋ยว
KK ไซน้อยนะครับ
รุ่นอายุ 8 ปีนะครับเดี๋ยว
ต้อง
จบในคู่นี้เตรียมตัว
เรียนมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ทำการแข่งขันเลยนะครับ
KK Academy ก็มีเจ้า สตาร์ทอยู่ที่บอล เป็นระยะรัศมีทำการของเจ้าตัวด้วยนะ ซ้ายมุมน่าจะเปิดมากกว่าลูกนี้
ยิงก็ยิงได้นะลูกเนี่ย
โอ้โห หันไปไม่เดียวกลับมา3-3ครับ
แฮตทริก
3ของเจ้าตัวเป็นประตูที่4ของ KK Academy
มุกตัดยิงกี่ลูกแล้ว
เดิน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 
ยิง3 ลูกแฮตทริกแล้วเดี๋ยวได้บอลกลับบ้านด้วย
เดินเดิน เดิน
โอ้โห ลุ้นประตูชัยครับ
แฮตทริกแล้ว ไปขอเขารู้เอาเองนะ
เปีย
โอเค
เดี๋ยวมีเคาน์เตอร์5 ที
จับมือนะครับนักกีฬาครับจบไปด้วยนะครับ